เราไป kamakura นะครับ คือแบบนั่งรถไฟจากชินจูกุออกไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งมันคือรถไฟไป kamakura แกมันหายากมากกว่าจะเจอ JR แบบเยอะมาก เราจะไปตามหาพระใหญ่
พระใหญ่ชัยภูมิ
พระใหญ่ชัยภูมิ
หรือว่าพระใหญ่
เลิศ
ร้อยเอ็ด
พระใหญ่ร้อยเอ็ดชัยภูมิเขาจะมีหอโบสถ์ปะ
เออเหมือนมาเดินที่เชียงคาน
เออเหมือนป้าเหมือนทุกคนแต่บรรยากาศมันดีอะมันไม่ร้อนอ่ะแต่ถนนบ้านเขาแบบสำหรับเดินดีดีเลย เออฉันว่าหลงแน่แน่ฝั่งทางก็คือน้องยั่วใจมากเราไปซื้อไอติมกันก่อนปะ ซื้อไอติม อะไรน่ากิน
อันนี้น่ากินมากอันนี้คือ
คนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบไม่เดินกิน ไม่ยืนกินหน้าร้านเดซิ่ง ไอศครีมมันใช่ลำไหม
ลำนิดนึง
ลำดีเนาะละมุนมากอ่ะอร่อยอ่ะ ชิวๆเวอร์เดินไปเรื่อยๆมันก็คือนั่งรถไฟก็ได้นะมันจะมีรถไฟเอนโดอะไรนะสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นรถไฟในเมืองเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา
เอนโนโด
แต่จริตอยากเดินแต่มันก็ได้ feel บรรยากาศเนาะ
เขาก็เดินกัน
<laughs> คือเดินกันเยอะอยู่ฉันขี้เกียจ มาผิดที่ พระใหญ่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ บอกแล้วอย่า ฉันไม่เชื่อแมปเชื่อตัวเองเห็นคนเยอะ My God เราอยู่ปราสาทใหญ่ๆมาชมวิว
เป็นศาลเจ้าเป็น
เออศาลเจ้ามันวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะเป็น
แต่อยู่ชมวิวทั้งเมืองอะไร feel นั้น มาดูวิวนะคะพระอยู่ไหนคะ
เสียงเงียบๆค่ะ
ถึงแล้วพระใหญ่ชัยภูมิถึงแล้วโอ้ my god เดินมาเหนื่อยเวอร์ คนเยอะมากที่นี่ เราต้องขอพรเป็นภาษาอะไรวะ พระจะฟังเราออกไหม บ่แซ่บ ว้าย ถึงแล้วรถไฟ kamakura รอถ่ายฉากนี้แต่จริงๆไม่ถ่ายตัวเองถ่ายแต่รถไฟแล้วกันคนเยอะเกิน เราก็มาถึงแล้วทุกคนถนนคนเดินมาปิดท้าย เหนื่อยมากปิดท้ายที่นี่แล้วกัน อยากกลับแล้ว